สวัสดีครับเพื่อนตั้งแต่เช้ามืดเลยนะนี่ ตีห้านะ เออมาทำคลิปเกี่ยวกับคลิปคลิปข่าวนะเออเกี่ยวกับโทรจิตการบินนะให้เพื่อนได้ดูกันนะให้เพื่อนดูดูแล้วก็วินิจฉัยเอาเองนะเป็นการเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ให้เพื่อนดูแล้วกันนะมันมีแบบนี้จริงๆด้วยนะมีมีมีคนที่มีความคิดแบบนี้จริงๆด้วยนะว่า โทรจิตการบินสามารถที่จะปกป้อง <coughs> ปกป้องประเทศได้ปกป้อง ป้องกันภัยจากมนุษย์ต่างดาวได้นะเพื่อนเราฟังดูนะแล้วก็พิจารณาดูแล้วกันนะว่ามันมีแบบนี้จริงๆนะเออมันมีแบบนี้จริงๆนะว่าคนไทยที่มีความคิดแบบนี้มันมีจริง นะกลุ่มกลุ่มคนที่เป็นโทรจิตนะเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวนะลองฟังดูลองฟังดูนะ
ก็ ต่างดาวโจมตีสะพานข้ามน้ำปิงที่เวียงหนองล่องครับเขตติดต่อจอมทองกับลำพูนใช่ไหมฮะ ครับท่านเห็นยานไหมครับ UFO ลำเบิ่มเลยฮะครับ แล้วก็มันมีอีกคลิปหนึ่งที่เขาลงใน TikTok ก็คือมันมีเสียงระเบิดใต้น้ำ ครับนั่นแหละฮะที่ผมเคยเตือนแล้วแล้วก็เขา วาดไว้ว่าน้ำเนี่ย มันจะไปไหลไปที่ไหนไม่ทราบแต่เขื่อนกำลังจะแตกครับเขาก็จะเจาะลงมือเจาะเขื่อนคงไม่กี่วันเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นผู้มี ส่วนเกี่ยวข้องก็ยับยั้งความเสียหายด้วยนะครับเพราะต้องดูว่าทิศทางของน้ำปิงมันลงไปบรรจบที่เขื่อนไหน ครับ ก็แล้วก็น้ำตกทีลอซูครับต่างดาวผ่านน้ำเขาวาดไว้เลยแล้วเขาทำมือชี้มาที่น้ำนะฮะเขาบอกให้เตรียมรับมือมวลมหารมวลมหาน้ำครับ นี่แหละครับ คือถ้าหากว่าเราตื่น พร้อมใจกันตื่นกันมากๆเนี่ย ภัยต่างๆมันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ถ้าเรายัง กินยานอนรับยารับยาช่องสามอยู่อย่างนี้ก็อันนี้มีใครไม่มีใครช่วยได้เลยครับครับธุรกิจของการบินของเรามีข้อจำกัดก็คือว่าการทำงานของเราเนี่ยเงินสนับสนุนเราไม่มีเลยเราไปลบให้ฟรีทำให้ฟรีมันก็ทำได้แค่นิด